ผมสวัสดีครับ พบกับ DEVA Channel นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนแห่งการโชว์พลังแห่งเทพเพอร์ซิอุสนะครับ กับการบวกหกล็อบเบนปี สิบห้า ครับ ถ้าติดนี่ร้อยกว่าล้านนะครับ มาชมโฉมหน้าของเทพเพอร์ซิอุสนะครับ เพอร์ซิอุสกำลังไล่คาถาครับ ดินน้ำลมไฟอากาศ
มาครับ
และแสงครับ อ่ะ เพอร์ซิอุสบอกพร้อมแล้วครับ
ดิน
เพอร์ซิอุสพร้อมแล้วครับ
น้ำ ลม
ดูพลังแห่งเพอร์ซิอุส
ไฟ
คอยดูนะครับ
อากาศ
ครับผม
วิญญาณ และแสง
ดูเพอร์ซิอุสตีบวกหกล็อบเบน ดูครับ เชื่อยังครับ ว่าศรัทธาแห่งเพอร์ซิอุส
ศรัทธาคือพลังครับ
มีจริงครับ
เยี่ยมมากครับ
ครับทุกคนต้องเชื่อได้แล้วนะครับว่า พลังแห่งเพอร์ซิอุสแห่งร่างทรงของเพอร์ซิอุสคนนี้นี่มีจริงครับ โอเคครับ
มีความ
ลาก่อนครับ สวัสดี